ขอกล่าวสวัสดีอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ กะ หลังจากเฮ็ดก้อยกุ้งแล้วก็ เป็นกับแกล้มเนาะครับเนาะ เล็กๆน้อยๆเนาะครับ แต่บัดนี้ก็ มีคนสนับสนุนเนาะครับเนาะ ไก่ ตอนนั้นเป็น ไก่แจ้ครับผม เป็นไก่แจ้ หาไก่บ้านบ่มีว่าซั่นครับอยากกินแบบเหนียวๆแต่ว่าก็บ่มีหรอกครับ หายากอยู่ครับ ซึ่งมื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานมาเนาะครับเนาะ มันก็เลยบ่มี เพราะว่า ไก่บ้านต้องไปซื้อตอนเช้าครับผม ผมก็เลย ขอเสนอนี่แหละครับ ไก่แก่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิเฮ็ดอีหยังเนาะ สิใส่อีหยังแหน่ แต่ว่าก็คิดเรื่องนึงก็อาจสิเป็น ต้มยำสมุนไพรเนาะกำลังฮิต เนาะ กำลังเป็นที่กล่าวขานนะครับเนาะ ครับอาจจะเป็นข้าวเจ้าเนาะมื้อนี้ อีสานในเมืองกรุงครับเอาง่ายเนาะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับจะเป็นเรื่องมากหลาย มันกินแบบเรื่องมากอะบ่ได้กินได้เฮียหรอกครับต้องอยู่แบบอยู่ง่ายๆเนาะในเมืองกรุง ชีวิตเฮาครับผม เลือกเดินเส้นทางครับ บ่มีผู้ใดลิขิตในเฮานะครับเนาะ ครับต่อไปครับ นี่แหละครับข่าครับผม เนาะเครื่องต้มยำเนาะ เครื่องต้มยำบ้านๆเท่านี้แหละครับผมข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้พริกเนาะ ใบมะกรูดนั่นนะครับเครื่องต้มยำเดี๋ยวอันนี้หั่น เครื่องต้มกันนะครับ ใส่หลายๆครับใส่หลายๆกัน ออกมานัวครับ กลมกล่อม ใบมะกรูดครับผม สิบ่งามนะแต่ว่าบ่เป็นหยังครับไร้สาร เบิ่งแน่ล่ะครับแมงมดหนอง
เก็บมาใส่
เก็บมาจะในถุงนี่แหละ
นั่นป่ะ
บ่ โอ้ มันเก็บมาเลยติ โอ้ยตัดมานี่แหละครับต้นเจ้าของนี่ ปลูกอยู่3 ปีแล้วครับได้ศอกหนึ่ง เห็นไหมครับนั่น <laughs> ได้ศอกหนึ่งครับผม ปลูกมา3 ปีแล้ว ต่อไปนี่ครับ โสมครับโสม ขาดไม่ได้ครับผม เครื่องต้มยำ ตั้งแล้วครับ มาเคลียร์ๆนะครับ รสชาติกลมกล่อม วันนี้เขาเสียบอก ไปทาง ออกไปทางต้มยำจังหน่อยเนาะ ต้มยำเนาะครับ บีบมะนาวนะครับ ต้มยำบีบมะนาว อาจจะมีใส่ เห็ดนะครับเห็ดเขาเอิ้นว่าเห็ดขอนขาว นะครับเห็ดขอนขาว ออกไปทางต้มยำเนาะมันนี่เนาะ เพื่อให้ได้รสชาติอีกแบบนึงนะครับเนาะ รสชาติได้กลมกล่อมนะครับเนาะ ครับผม จัดข้างหม้อครับผม น้ำเนาะ น้ำหม้อกับ รสจากตู้กรองเลยนะครับยุ่งเทียบเนาะไม่มีสั่งหรอก ก็จะไปหาสั่งใส่ ครับผม ใส่เข้าไปเลยครับนี่ พริก ข่าตะไคร้นะครับใบมะกรูด ใส่ลงไปเลยครับนี่ ใส่ลงไปก่อนเลยต้มนะครับ หักผักชีน้ำจักหน่อย เดี๋ยวที่เหลือไว้ใส่ที่หลังนะครับหลังจากล้างมาแล้วก็เดี๋ยวถ่าก่อนครับผม เนาะ วัดนี้ เห็ด ขอนขาวนะครับ มันแข็งมันเหนียว ใส่ก่อนเลยครับ ใส่ไปพร้อมกันเลยบ่มีอิหยังครับ มันบ่เปื่อยครับนี่ใส่ลงไปเลยใส่อะไรกันสิละครับเพื่อสุขภาพเห็ด กินเห็ดกินผักเพื่อสุขภาพเนาะ ครับผม กินเลยครับ มา ต่อไปกัน ใส่ เกลือเป็นหลักนะครับใส่เกลือ ใส่เกลือใส่ข้าวนอ ใส่เกลือเป็นหลักครับผม เนาะ น้ำปลาไว้ที่หลังนะครับเด้อ เราขาดไม่ได้ไม่นานนี่แหละครับนี่ ลองใส่อะไรแล้วครับ ประมาณ น้ำเดือดแล้วเห่าไก่ลงไปเลยครับ กินไก่เนาะ ตีนมันลงไป นะครับ นี่นะครับนี่ ใส่ลงไปเลย ส่วนที่ต้มแซ่บมันส่วนโค้งนะครับเด้อ พวก ส่วนโค้งมัน พวกเนื้อมันเอาไว้อย่างอื่นครับผมนี่ก็ติดเนื้อหลายแล้ว เนาะครับเป็นท่อนเป็นท่อนทั้งสิ้นเลยครับนี่ตอนนี้ยังสิเลย เนาะ อย่าพึ่งข้นๆครับนี่ นี่ลงไปน้ำครับนี่ นี่ ให้มันเปื่อยไปเลยครับนี่ รสชาติจะได้กลมกล่อมไปน้ำตัว ใส่ลงไปเลยครับนี่ เนาะ แล้วก็ทาครับผม ต้มเดือดๆครับผม ของดีครับผม เนาะ หูกันนะครับผม ต้องใส่ลายนะครับเด้อใส่ลายมันบ่แม่นยาครับ เราต้องใส่พอประมาณครับผม เดี๋ยวถ่ายไก่เปื่อย ครับ ตอนนี้ก็ต้มไก่ได้แล้วครับ เราก็ใส่ผักหอมเลยครับ เอาต้นหอมลงก่อนเนาะผักชีมาใส่ทีหลัง ผักชีต้องห้อยหน่อย ใส่แล้วก็ ตักได้เลยครับ ในสูตรต้มยำกับที่มีนี่ครับเนี่ย พริกสด น้ำมะนาว แล้วก็ น้ำปลา ตักได้เลยครับนี่ เราจะได้กินข้าวกันเลยเนาะ ครับผม เดี๋ยวสิประมาณนี้เนาะ นี่ผักชี ห้อยหนาครับผม นี่ ตับเนาะ มาพี่น้อง ชิมได้เลยครับนี่ กินข้าวครับผม เดี๋ยวชิมก่อนเนาะ โอ้โห ครับ สุดยอด แจ๋ว บ่ได้อวยนะครับเนี่ยบ่ได้อวย ถามได้เลยครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ กลมกล่อมกลมกล่อม
แต่มันไก่บ้านๆเขาเนาะครับเนาะ ไปทอดเด้น้ำตรงหน้าไปหาลักไก่เขา
<coughs> อันนี้ก็เอิ้น
ใส่ก้อยกุ้งอีก
เห็ดกระด้างเห็ดกระด้างเลยครับเด้อนี่เห็ดกระด้าง
ผักกับ ผักกับผม กินใกล้ๆนะครับกินใกล้ๆเตา เย็นมาได้ก็เปิดขึ้นมานั่นด้วย โอ้ลงคอห่อนๆครับ สุดยอดดี
ตอนไก่
ลงข้อขนาด แต่กระดูกยังกรอบเลยครับ
กินอยู่บ่กุ้งเต้น สอนกุ้งมาหลายคนนะ สอนมาหลายคน
ไม่สอนใจวะ
ต้องส่งหน้าเด้
มันไปซื้อตลาดประมาณคน กุ้งเต้นไปสอนเราว่าท่าน เมื่อนี้ก็กินสองคนอยู่แล้วครับ มันยำมันยำเนาะ อยู่บ่พร้อมกันครับ เรื่องเขากะ วันนี้ ไปเฮ็ดงานมากครับ เลยงดแอลกอฮอล์จังหน่อย เนาะ เพื่อสุขภาพ เฮ็ดเป็นกับข้าวมาเลยครับ แซ่บ คือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับ
กดไลค์
เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวหลังบ้าน กับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ